ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่อง ใบลาออกจากความทุกข์ครับ ครับ เชิญรับฟังครับ ไม่สำคัญว่ามีทรัพย์มากหรือน้อย แต่สิ่งสำคัญคือ ต้องใช้ให้น้อยต่างหาก ชีวิตจึงจะเหลือมากกว่าขาด คนจนยิ่งจน เพราะทำรวย คนรวยยิ่งรวยเพราะทำจน ครับ ทำตัวให้เป็นปกติ ใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็น ชีวิตก็จะเป็นปกติ ไม่ยินดีในสิ่งที่ตนได้ ไม่พอใจในสิ่งที่ตนมี เป็นคนอาภัพอับโชคที่สุดในโลก ยินดีในสิ่งที่ตนได้ พอใจในสิ่งที่ตนมี เป็นคนโชคดีที่สุดในโลก อดทนได้จงอดทน อดใจได้จงอดใจ อดทนไม่ได้ ไม่อดใจ เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ คนที่มีความสุขมิใช่คนที่มีมากที่สุด แต่เป็นคนที่ต้องการน้อยที่สุด ยิ่งมีความต้องการน้อยลง สมบัติที่มีอยู่เดิมก็จะดูเหมือนมีมากขึ้น ความสุขหรือความทุกข์ของชีวิต บางครั้งเหมือนการมองผ่านกระจก หากกระจกใสสะอาด เมื่อมองสิ่งใดย่อมมีแต่ความสุข ปราศจากความขุ่นมัว หากไซร้แล้วกระจกขุ่นมัว เมื่อมองสิ่งใด แม้เป็นสิ่งเดียวกัน ก็มีแต่ความทุกข์ใจ จงจำไว้ว่าความสุขอยู่ไม่ไกล เพียงเช็ดกระจกให้สะอาด เช็ดใจให้สะอาด เท่านั้นเอง ทุกข์อยู่ที่ใจ ทุกข์ของใครก็ของมัน ทุกข์อยู่ที่ใจใครจะเก็บไว้ก็ช่างมัน สุขอยู่ที่ใจฉันเก็บมันไว้ทุกวัน สุขอยู่ที่ใจฉันจะทำให้กันและกัน ครับ ขอขอบคุณครับ